สวัสดีครับ ผมอาแฟนพันธุ์แท้ศิษยานุศิษย์ หลวงปู่มั่น ภูริทตฺโตครับผม ในวันนี้ผมก็จะขอ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับ ในหัวข้อพระอรหันต์ร่วมยุคหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโตครับผม สำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวจากการสนทนากันระหว่างหลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับ กับหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ ซึ่งการสนทนากันครั้งนี้นะครับ ได้รับการถ่ายทอดโดย หลวงพ่อสุจินต์สุจินโน วัดหนองน้ำเขียว อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสุจินต์นะครับ ได้มีโอกาส ฟังการสนทนากันครั้งนี้นะครับ ระหว่างหลวงปู่หลุยกับหลวงปู่จวนนะครับ ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อสุจินต์เองนะครับ ท่านยังเป็นฆราวาสนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไป ถวายอุปถากหลวงปู่หลุยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับ ก็ได้เข้ามา สนทนา กับหลวงปู่หลุยนะครับ ที่บ้านเรือนไทยนะครับ ลาดพร้าวกรุงเทพครับผม ในตอนนั้นนะครับ หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับ ก็ได้ เข้ามาพักจำวัดที่บ้านเรือนไทยด้วยนะครับ ก็เลยมีการสนทนากันระหว่างท่านทั้งสองนะครับ ที่บ้านเรือนไทยนะครับ ซึ่งคะเนช่วงเวลาในการสนทนาในตอนนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงระหว่างปี พุทธศักราช 2520 จนถึง 2523 นะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงก่อนที่หลวงพ่อสุจินต์จะอุปสมบทนะครับ โดยหลวงปู่จวนนะครับ ได้เล่าถวายหลวงปู่หลุยว่า ในช่วงต้นที่ท่านได้เข้าไป ฟังธรรมหลวงปู่มั่นนะครับ ที่วัดป่าบ้านหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งหลวงปู่จวนนะครับ ได้เข้าไป ศึกษาธรรมะ กับหลวงปู่มั่นนะครับ ในปี 2489 นะ หลวงปู่ จวนได้เล่าว่านะครับ ก็คือมีอยู่วันหนึ่งนะครับ หลวงปู่มั่นได้ปรารภกับหลวงปู่จวนว่า พระอรหันต์ที่อยู่ร่วมยุคร่วมสมัย กับหลวงปู่มั่นเองนะครับ มีปรากฏ 5 รูปด้วยกันนะครับ โดย หลวงปู่มั่นนะครับ ได้ ลำดับ ชื่อ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่สำเร็จพระอรหันต์ ให้หลวงปู่จวนฟังนะครับ โดยในตอนต้นนะครับ หลวงปู่มั่นบอกว่ามี 5 รูปนะครับ แต่ว่าท่านได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขึ้นมานะครับ ด้วยกัน 4 รูปด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยรูปที่ 1 สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 อดีตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารครับ รูปที่2นะครับก็คือท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโทนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานครครับ รูปที่3นะครับก็คือ หลวงปู่เสากันตะสีโลครับผม และรูปที่4นะครับ ก็คือหลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธนะครับ พอหลวงปู่จวนนะครับ ได้กล่าว นามทั้ง4รูปนะครับ ให้ เล่าถวายหลวงปู่หลุยฟังแล้วนะครับ หลวงปู่หลุยก็อุทานขึ้นมาว่า อ้าว มี4รูป หลวงปู่จวนก็เลยกล่าวถวายหลวงปู่หลุยว่ารูปที่5ก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับผมสำหรับพระอรหันต์รูปที่5ที่หลวงปู่มั่นไม่ได้เอ่ยนามว่าเป็นครูบาอาจารย์รูปใด ศิษยานุศิษย์ก็เข้าใจเองนะครับว่าก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นผู้เล่าเรื่องนี้เองครับผม ก็จะครบนาม พระอรหันต์5รูปตามที่หลวงปู่มั่นได้กล่าวไว้ในตอนต้นครับ ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทั้ง5รูปนะครับ ถ้าหากเตียงตามพรรษานะครับ รูปที่1ก็คือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส รูปที่2ก็คือท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท รูปที่3นะครับก็คือหลวงปู่เสากันตะสีโล รูปที่4นะครับก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และรูปที่5นะครับก็คือหลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธครับสำหรับสาเหตุนะครับ ที่หลวงปู่มั่นได้เล่าเรื่องนี้นะครับ ให้หลวงปู่จวนฟังนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสุจินต์เองนะครับ ก็ได้คาดคะเนว่าคาดว่านะครับที่หลวงปู่มั่นเล่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการให้กำลังใจกับหลวงปู่จวนนะครับ ซึ่งในขณะนั้นท่านยังเป็นพระใหม่ออกปฏิบัติ ให้ได้มีกำลังใจที่จะปฏิบัตินะครับ และ สาเหตุที่หลวงปู่จวนนะครับ ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับหลวงปู่หลุยฟัง ก็น่าจะเป็นเรื่องความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างความเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์นะครับ ก็คือหลวงปู่หลุยเอง เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธ เป็นพระอาจารย์องค์แรกที่สอนกรรมฐานให้กับหลวงปู่หลุยจันทสาโรครับผม ในลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะขอเล่าถึง เรื่องราวของพระอรหันต์ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทั้ง 5 รูปถึงประวัติการภาวนาของแต่ละท่านแต่ละรูปกันนะครับ เริ่มจากรูปที่1นะครับ ก็คือสมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสท่านนะครับ ทรงประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 2403 นะครับ ท่านเป็นพระโอรสของล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 นะครับ ท่านผนวดเมื่อปีพุทธศักราช 2422 นะครับ สำหรับในเรื่องของการภาวนานะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ ได้เคยเล่าให้กับ หลวง พระอาจารย์ทองคำจารุวัณโณนะครับ ได้บันทึกไว้ในลำลึกวันวานนะครับ ได้กล่าวไว้ว่านะครับ พระชาติปัจจุบันของสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะครับ เป็นชาติที่ 7 ชาติสุดท้ายทรงแตกฉานในจตุปฏิสัมภิทาญาณนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบในยุคนี้นะครับ หลวงปู่มั่นได้ยกตัวอย่างความสามารถที่ไม่มีใครเทียบสมเด็จพระมหาสมณเจ้าว่า แต่ก่อนพวกบัณฑิตที่เรียนบาลีคือมูลกัจจายคัมภีร์สนธินาม ต้องเรียนถึง 3 ปี จึงแปลบาลีออก สมเด็จพระมหาสมณะทรงรจนาบาลีไวยากรณ์ให้กุลบุตรเล่าเรียน ในปัจจุบัน 3 เดือนก็แปลหนังสือบาลีออกนะครับ นั่นอัศจรรย์ไหมท่าน หลวงปู่มั่นเล่าต่อไปว่า เมื่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้า ทรงรจนาวินัยมุขเล่มหนึ่ง หลักสูตรนักธรรมตรี จิตของพระองค์กำหนดวิปัสสนาญาณ3ที่กล่าวมาแล้ว คือสัจจญาณ กิจญาณ และกัตตญาณ ได้บรรลุธรรมชั้นสกิทาคามี ต่อมาพระองค์เสด็จประพาสสวนหลวง เมืองเพชรบุรี ทรงรจนาธรรมวิจารณ์ พระหฤทัยของพระองค์ก็บรรลุพระอนาคามี พระองค์ทรงมีภาระมาก ทรงดูจะทรงรีบเร่งเพื่อจัดการศึกษา และปฏิบัติสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ประกอบกับสุขภาพของพระองค์ ก็อย่างที่พวกเราเห็นในพระฉายาลักษณ์นั่นเอง ดูจะทรงงานมากผอมไป และยุคนั้นการแพทย์ก็ไม่เจริญ แต่พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญกรณียกิจ จนเข้ารูปเข้ารอย จนพวกเราสามารถจะประสานต่อไปได้ พระองค์พิจารณาเห็นสังขารของพระองค์ว่าไปไม่ไหวแล้ว จึงเร่งวิปัสสนาญาณ สำเร็จพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน นี่คือคำบอกเล่าของหลวงปู่มั่นที่พระอาจารย์ทองคำได้ฟังมาครับผม สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงสิ้นพระชนเมื่อพุทธศักราช 2464 พระชนมายุ 64 พรรษา ครูบาอาจารย์พระอรหันต์รูปที่สองนะครับ ก็คือท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2399 ที่จังหวัดอุบลราชธานี อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2420 โดยมีท่านพระเทวธรรมีม้าว เป็นพระอุปัชฌาย์และยังเป็นพระอาจารย์สอนธรรมปฏิบัติ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีนะครับ ท่านเป็นท่านเจ้าคุณพระราชาคณะ เป็นเจ้าคณะปกครอง และเป็นอดีตเจ้าวาดวัดบรมนิวาส ถึงแม้ท่านจะมีตำแหน่งการปกครองภาระมากมายนะครับ ท่านยังบันทึกไว้ว่าในช่วงออกพรรษานะครับ ท่านจะออกปฏิบัติรุกขมูลอยู่เสมอ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีนะครับ ยังได้บันทึกเกี่ยวกับช่วงชีวิตของท่าน ในพรรษาที่ 19 นะครับ ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2438 ท่านประสบภาวะอาพาธหนักนะครับ จนมีจิตใจที่คิดอยากจะศึกหาลาเพศออกไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะศึกหาลาเพศนะครับ ท่านก็ขอไปภาวนานะครับ ตัดสินใจตนเองก่อนนะครับ โดยไปเรียนวิปัสสนาเพิ่มเติมนะครับ อยู่กับท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระสิงห์นะครับ อดีตเจ้าวาดวัดปทุมวนารามนะครับ ต่อจากนั้นท่านก็ไปภาวนาต่อที่เขาคอกนะครับ ซึ่งจากการภาวนาครั้งนี้นะครับ ท่านก็ตัดสินใจได้ว่าจะยอมถวายตัวเป็นข้าพระรัตนตรัยอยู่ในพระศาสนาตลอดชีวิตนะครับ แสดงว่าท่านน่าจะได้ คุณธรรมสำคัญนะครับทำให้ท่านไม่ศึกหาลาเพศออกไป นอกจากนั้นนะครับ ในอัตโนประวัติก็ยังบันทึกสิ่งที่ท่านให้ความสำคัญที่สุดก็คือ การที่ท่านได้มาบวชก็ต้อง ทำประโยชน์ให้กับตนเองด้วยให้ทำประโยชน์ให้เกิดกับตนเองนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตอ่านจากที่ท่านบันทึกไว้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนที่อัตโนตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และประพฤติปฏิบัติให้ตรงต่อธรรมวินัย และปฏิบัติราชการตามหน้าที่ไม่ให้เสียหายจนเจริญด้วยยศฐานาศักดิ์ ส่วนธรรมวินัยก็ตั้งอกตั้งใจดำเนินสมถะและวิปัสสนา จนรู้จักสังขารและวิสังขาร หรืออุปา ทินกะสังขาร และอนุปาทินกะสังขาร โดยชัด ใจ ได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นับว่ามีสรณะโดยสิ้นสงสัย ส่วนนี้เป็น อัตตัถจริยา ประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ตน ท่านเจ้าคุณพระอุบาลี มรณภาพในปี 2475 ณ หอเขียววัดบรมนิวาส อายุ 75 ปี ครูบาอาจารย์พระอรหันต์รูปที่ 3 ก็คือหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่เสาเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2404 ที่จังหวัด อุบลราชธานีครับ และในปีพุทธศักราช 2422 ท่านก็ได้อุปสมบทในฝ่ายมหานิกาย ต่อมาท่านได้แปรยติก็คือการบวชซ้ำเป็นพระธรรมยุต โดยมี ท่านพระครูทาโชติปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ กล่าวกันว่านะครับ หลวงปู่เสาได้ฟัง แนวทางการปฏิบัติจากท่านพระเทวธรรมีม้าวนะครับทำให้ท่านมีจิตใจน้อมไปในทางการปฏิบัตินะครับ ต่อมานะครับ หลวงปู่เสาก็เป็น ครูบาอาจารย์ที่พาหลวงปู่มั่นนะครับ ได้มาอุปสมบทและสอนแนวทางการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในระยะเริ่มต้นนะครับ จนหลวงปู่มั่นนะครับก็ได้ไปศึกษาการปฏิบัติต่อนะครับ ที่แห่งอื่น จนมาในปีพุทธศักราช 2459 นะครับ หลวงปู่มั่นก็ได้กลับมาจำพรรษากับหลวงปู่เสาอีกครั้งนะครับ ที่ภูผากูด ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดถ้ำจำปา อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ตามบันทึกนะครับ ตามบันทึกที่ปรากฏในประวัติหลวงปู่มั่น ฉบับที่หลวงพ่อวิริยัง สิรินทโลนะครับ ได้กล่าวถึงในตอนนี้นะครับ หลวงปู่มั่นได้ถวายคำแนะนำแด่หลวงปู่เสาในสิ่งที่หลวงปู่เสายังติดขัดนะครับ ซึ่งหลวงพ่อวิริยังได้บันทึกไว้นะครับ ซึ่งหลวงปู่มั่นนะครับ ได้ถวายคำแนะนำหลวงปู่เสาไว้ว่านะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ ท่านอาจารย์ ห่วงเรื่องการปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพกระมังนะครับ ท่านอาจารย์เสาตอบว่า แน่ทีเดียวในจิตใจเราตั้งอยู่ว่าจะขอให้รู้ธรรมเองโดยไม่ต้องให้ใครมาแนะนำหรือบอกให้ แล้วมันก็ตั้งอยู่ในใจของเรามาตลอด ท่านอาจารย์มั่นจึงขอความกรุณาแล้วบอกท่านอาจารย์เสาว่า ขอให้ท่านอาจารย์อย่าเป็นห่วงเลย ขอให้พิจารณาอริยสัจเพื่อความพ้นทุกข์เสียแต่ชาตินี้เถิด เพราะกระผมเองก็ปรารถนาพระโพธิญาณ และกระผมก็ได้ละความปรารถนานั้นแล้ว เนื่องด้วยว่าการท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้มันนานเหลือเกิน อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ท่านอาจารย์เสาได้ไปนั่งอยู่ที่สงัดเฉพาะองค์เดียว เริ่มด้วยการพิจารณาถึงอริยสัจโดยอุบายอย่างหนึ่งคือ การพิจารณากายจนชัดแจ้ง ประจักษ์เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายขึ้น และท่านก็เริ่มดำเนินจิตเจริญให้มากขึ้น อยู่มาวันหนึ่งท่านอาจารย์เสาได้ไปนั่งอยู่ที่สงัดเฉพาะองค์เดียว เริ่มด้วยการพิจารณาถึงอริยสัจโดยอุบายอย่างหนึ่งคือ การพิจารณากายจนชัดแจ้งประจักษ์เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายขึ้น และท่านก็เริ่มดำเนินจิตเจริญให้มาก กระทำให้มากจนเป็นญาณ สามารถทวนกระแสมาถึงที่ตั้งของจิตได้ และวันนั้นท่านก็ตัดเสียซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาด เมื่อได้รับการอธิบายจากท่านอาจารย์มั่นซ้ำอีกว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ควรเจริญให้มาก จนกว่าจะพอแก่ความต้องการ เมื่อจวนถึงการปรนนาออกพรรษา ท่านก็ทราบชัดถึงความเป็นจริงทุกประการ และท่านก็บอกแก่ ท่านอาจารย์มั่นว่า เราได้เลิกการปรารถนาพระปัจเจกโพธิแล้ว และเราก็ได้เห็นธรรมจริงแล้ว หลวงปู่เสาร์มรณภาพในปีพุทธศักราช 2484 อายุ 82 ปี ครูบาอาจารย์พระอรหันต์รูปที่ 4 ก็คือ พระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเกิดในปีพ.ศ. 2413 ณ จังหวัดอุบลราชธานี อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2436 นะครับ สำหรับการรู้แจ้ง ของหลวงปู่มั่น มีบันทึกไว้ในหนังสือรำลึกวันวานโดยพระอาจารย์ทองคำจารุวัณโณนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่านะครับ ในพรรษาแรกที่หลวงปู่มั่นจำพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีที่วัดเลียบนะครับ จิตของท่านหลวงปู่มั่นได้ก้าวเข้าสู่อริยมรรคโสดาบันนะครับ เป็นลำดับแรก ในพรรษาที่ 3 ท่านได้สำเร็จพระอริยบุคคลโสดาบันที่วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันครับ พรรษาที่ 8 ท่านได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลสกิทาคามีอยู่ที่กลางถนนบริเวณที่ในยุคนั้นนะครับ เรียกว่าวังกรมพระสวัสดิ์ ปัจจุบันก็คืออยู่ในพื้นที่ของถนนพระรามที่ 1 บริเวณหน้าสถาบันเทคโนโลยี ปทุมวันครับผมในปัจจุบันนะฮะและในหนังสือรำลึกวันวานยังบันทึกต่อไปว่าขณะนั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดปทุมวนาราม ไปฟังเทศน์ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีที่วัดบรมนิวาส ขณะกำลังเดินกลับวัดก็คือที่วัดปทุมวนารามนะครับ ท่านก็พิจารณามาตามกระแสธรรม จิตของท่านก็เกิดรวมลงไป อริยมรรคญาณก็เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง อริยมรรคญาณก็เหมือนกับครั้งแรก พอในพรรษาที่12 ท่านจำพรรษาที่อีสานบ้าง จำพรรษาที่ภาคกลางบ้าง ปีนั้นท่านก็ได้สำเร็จ เป็นพระอนาคามีที่ถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก ต่อจากนั้นนะครับ ผมก็ขอต่อเนื่องเกี่ยวกับการรู้แจ้งของหลวงปู่มั่นนะครับ จากในบันทึก ประวัติหลวงปู่มั่นโดยหลวงตามหาบัวนะครับ ต่อเนื่องจาก ที่ท่านบรรลุพระอนาคามีแล้วนะครับ หลวงปู่มั่นได้เล่าว่าจิตท่านทรงอริยมรรคธรรมขั้น3อย่างเต็มภูมิมานานแล้ว แต่ไม่มีเวลาเร่งความเพียรตามใจชอบ เพราะภารกิจเกี่ยวกับหมู่คณะมีมากตลอดมา พอได้โอกาสคราวไปพักที่เชียงใหม่ จึงได้เร่งความเพียรเต็มเม็ดเต็มหน่วย และก็ได้อย่างใจหมายไปทุกระยะ สถานที่บรรยากาศก็อำนวย พื้นเพของจิตที่เป็นมาดั้งเดิมก็อยู่ในขั้นเตรียมพร้อม สุขภาพทางร่างกายก็สมบูรณ์ ควรแก่ความเพียรทุกๆอริยบถ ความหวังในธรรมขั้นสุดยอด ถ้าเป็นตะวันก็กำลังทอแสงอยู่แล้วทุกขณะจิต ว่าแดนพ้นทุกข์กับเราคงเจอกันในไม่ช้านี้ ต่อจากนั้นนะครับ องค์หลวงตามหาบัวก็ได้เล่าถึงคืนแห่งความสำเร็จ ความหลุดพ้นขององค์หลวงปู่มั่นนะครับ เอาไว้ว่าในคืนวันหนึ่ง เวลาดึกสงัด ท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่ชายภูเขาที่มีหิน พลานกว้างขวางและเตียนโล่ง อากาศก็ปลอดโปร่งดี ท่านว่าท่านนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวเพียงต้นเดียว มีใบดกหนาร่มเย็น ซึ่งในตอนกลางวันท่านก็เคยอาศัยนั่งภาวนาที่นั่นบ้างในบางวัน แต่ผู้เขียนจำชื่อต้นไม้และที่อยู่ไม่ได้ว่าเป็นตำบล อำเภอและชายเขาอะไร นับแต่ตอนเย็นไปตลอดจนถึงยามดึกสงัดของคืนวันนั้น ท่านว่าใจมีความสัมผัสรับรู้อยู่กับปัจจัยการ คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นเพียงอย่างเดียว ทั้งเวลาเดินจงกรมตลอดหัวค่ำ ทั้งเวลานั่งเข้าที่ภาวนา จึงทำให้ท่านสนใจพิจารณาในจุดนั้นโดยไม่ได้สนใจกับหมวดธรรมอื่นใด ตั้งหน้าพิจารณาอวิชชาอย่างเดียวแต่แรกเริ่ม นั่งสมาธิภาวนาโดยอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมาอยู่ภายในอันเป็นที่รวมแห่งภพชาติ กิเลสตัณหามีอวิชชาเป็นตัวการ เริ่มแต่ 20 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม ที่ออกจากทางเดินจงกรมแล้วเป็นต้นไป นับแต่ตอนเย็นไปตลอดจนถึงยามดึกสงัดของคืนวันนั้น ท่านว่าใจมีความสัมผัสรับรู้อยู่กับปัจจัยการ คืออวิชชาปัจจยาสังขารา เป็นต้นอย่างเดียว ทั้งเวลาเดินจงกรมตอนหัวค่ำ ทั้งเวลานั่งเข้าที่ภาวนา จึงทำให้ท่านสนใจพิจารณาในจุดนั้นโดยไม่ได้สนใจกับหมวดธรรมอื่นใด ตั้งหน้าพิจารณาอวิชชาอย่างเดียวแต่แรกเริ่ม นั่งสมาธิภาวนา โดยอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมาอยู่ภายใน อันเป็นที่รวมแห่งภพชาติ กิเลสตัณหามีอวิชชาเป็นตัวการ เริ่มแต่ 20 นาฬิกาคือ 2 ทุ่ม ที่ออกจากทางจงกรมแล้วเป็นต้นไป ตอนนี้เป็นตอนสำคัญมากในการรบของท่านระหว่างมหาสติมหาปัญญา อันเป็นอาวุธคมกล้าทันสมัย กับอวิชชาซึ่งเป็นข้าศึกที่เคยทรงความฉลาดในเชิงหลบหลีกอาวุธอย่างว่องไว แล้วกลับยิงโต้ตอบให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับพ่ายแพ้ยับเยินไม่เป็นท่า และครองตำแหน่งกษัตริย์วัฏจักร บนหัวใจสัตว์โลกต่อไปตลอดอนันตกาล ไม่มีใครกล้าต่อสู้กับฝีมือได้ แต่ขณะที่ต่อยุทธสงครามกันกับท่านพระอาจารย์มั่นในคืนวันนั้น ประมาณเวลาราวตีสาม ผลปรากฏว่าฝ่ายกษัตริย์วัฏจักรถูกสังหารทำลายบัลลังก์ลงอย่างพินาศขาดสูญ ปราศจากการต่อสู้และหลบหลีกใดๆทั้งสิ้น กลายเป็นผู้สิ้นฤทธิ์สิ้นอำนาจ สิ้นความฉลาดทั้งมวลที่จะครองอำนาจอยู่ต่อไป ขนาดกษัตริย์อวิชชาดับชาติขาดภพลงไปแล้ว เพราะอาวุธสายฟ้าอันสง่าแหลมคมของท่านสังหาร นี่คือคำบอกเล่าถึงคืนแห่งความสำเร็จของหลวงปู่มั่นนะครับ ในการสำเร็จพระอรหันต์วันสำคัญในวันนั้นจากบันทึกขององค์หลวงตามหาบัวครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มรณภาพในปีพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 80 ปี ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ลำดับที่ 5 ครับ ก็คือหลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธสำหรับประวัติหลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธ กับผมพบแหล่งประวัติของท่านนะครับ มีอยู่แห่งเดียวนะครับ ก็คือจากบันทึกประวัติหลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับ ซึ่งหลวงปู่หลุยได้บันทึกเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่บุญเอาไว้ว่าหลวงปู่บุญเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2429 นะครับ เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่อปี พุทธศักราช 2449 นะครับ โดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ และยังท่านเจ้าคุณพระอุบาลีก็ยัง ได้อบรมธรรมะกับหลวงปู่บุญให้กับหลวงปู่บุญนะครับ เป็นเวลา 5 พรรษา จึงได้ออกปฏิบัติตามอัธยาศัย ท่านชอบศึกษาเล่าเรียนและชอบปฏิบัติ แต่ไม่ค่อยชอบสอนนะครับ หลวงปู่หลุยนะครับ ยังได้บันทึกไว้ว่าหลวงปู่มั่นนะครับ เคยพิจารณาอุปนิสัยของหลวงปู่บุญนะครับ ว่าเหมือนกับอุปนิสัยของพระอนุรุตนะครับ ส่วนหลวงปู่บุญก็ว่านะครับว่าหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นนิสัยของพระมหากัสสปะนะครับ ท่านอาจารย์มั่นนะครับ เคยบอกไว้ว่าหลวงปู่บุญนะครับ เอาตัวรอดไปได้ หลวงปู่บุญนะครับ หมดสิ้นอาสวะกิเลส ณ ถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่หลุยได้อุปถากรับใช้หลวงปู่บุญจนมรณภาพในกลางปีพุทธศักราช 2473 ระหว่างพรรษานั้นหลวงปู่บุญจำพรรษาอยู่ที่วัดป่ามหาชัย เสร็จงานถวายเพลิงแล้ว หลวงปู่หลุยได้นำอัฐิธาตุของหลวงปู่บุญ ไปประดิษฐานไว้ที่วัดพระบาทบัวบกนะครับ ซึ่งเป็นที่สถานที่ที่หลวงปู่บุญจำพรรษานานที่สุดนะครับ เมื่อมรณภาพหลวงปู่บุญมีอายุได้ 44 ปี พรรษา 24 ครับ เมื่อครูบาอาจารย์ทั้ง 5 รูปนะครับ อย่างที่ผมได้เล่าประวัติไป ครับ ท่านได้สำเร็จ กิจอันเป็นประโยชน์ในส่วนตนแล้วนะครับ ก็คือได้รับความวิมุตติหลุดพ้นในส่วนองค์ของท่านแต่ละรูปแล้วนะครับ แต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ ก็ได้ทำประโยชน์ให้กับพุทธศาสนานะครับ โดยการเผยแผ่ธรรมปฏิบัตินะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับ ก็มีหลายรูปหลายองค์นะครับ ได้รับวิมุตติหลุดพ้นนะครับ ตามครูบาอาจารย์ทั้ง 5 รูปนะครับ ซึ่งพวกเรานะครับ ก็ได้รับ มรดกก็คือธรรมะคำสอนของแต่ละรูปแต่ละองค์ได้น้อมนำไปปฏิบัติให้มีพระอรหันต์สืบเนื่องไม่ขาดสายต่อไปก็ขอให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการปฏิบัติธรรมต่อไปนะครับ ให้เชื่อว่ามรรคผลมีพระนิพพานยังมีอยู่ครับผม หากเรื่องเล่านี้มีข้อผิดพลาดประการใด กับผมขอกราบขอขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เอ่ยนามมา และขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สุจินต์สุจินโนนะครับ ที่ได้เมตตาเล่าถึงการสนทนาครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ ขอกราบพระคุณครับผม